สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Pokemon Card Battle นะครับ วันนี้มา Battle กันอีกแล้วนะครับ ด้วยช่วงนี้เราจะเป็นเทรนเนอร์นะครับนะ
อืม
อันนี้เราจะออกจากมาซาร่าทาว <laughs> ไปลาเวนเดอร์ทาวทุกคนตายหมดเลย
ไปบริษัทเอมเวล่าต่อ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วคนละอันกันอ่ะวันนี้ก็เป็นLugarugan เนาะกับ Bakugames นะครับนะอ่ะตัดกันที่เรียบร้อยทอย
อืม
มากกว่าเริ่มก่อน19อ่ะ17โอเค เริ่มก่อน
หนาจัง
2 3 4 5 6 7
เฮ้ยมีว่ะ แต่ไม่น่าเลยอ่ะ
2 4โอเคเริ่มก่อนนะ
โอ้โห ไม่รอดหรอมั้ง
คาคิคาคิ
อ่ะ
1 2 3 4
460ตายแล้ว
เกมเร็วเกมเร็ว
เก็บเลย
จบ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 มันบังคับจบเลย
ดอโอ้ เสียจี้ตอน
เฮ้ยตีได้แล้ว มึงไม่มีตัวลงอ่ะแพ้ <laughs> กูบอก
จั่วสามจั่วสาม
เฮ้ยไปหาตัว
ไม่ต่างกับใช้เห่าเลย
มันไม่มีหาตัวเล่นก่อน มันไม่มี มันไม่มี เฮ้
อืม ตีดิไล่ต้อน
เท่าไหร่
ไม่มีแต่หนีไม่ได้
โอ้กูไม่หนี ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายมึงรู้จักเปล่า
เบส
เดือบเบรด เอาไง
อะไร
นะเข้าเทิร์นกูแล้ว
เออก็ตีเถอะ
ร้อย
มันไม่มีเนี่ยไม่ได้แกล้งตอแหลหรืออะไรนะมันไม่มี
ไม่เว้ย คือคาคีมันขึ้นต้น
กูจั่ว
เอาไม่ มาเล่นใหม่ดิลักตาอีกลักตาน้องๆบอกมึงเล่นเฮียอะไรกันแม่งไอเฮียกูว่าตอนเล่นแวนออราเคิลนี่เร็วแล้วนะเฮียนี่เร็วกว่าออราเคิลอีก
เข้าใจพี่ว่าคือ
turn แรกลงจี้ turn สอง turn แรกลงจี้อัดคาคิ turn สองแม่งตี160เอาแล้วก็ไปโบดตาย
มันไม่มีบอลไง คือถ้ามันมีอีกสักใบหนึ่งก็ติดตัวหลังแทนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย
มีตัวเดียว
มีตัวเดียว
ไอ้นี่ของขึ้นครบด้วยนะของมา3อย่างเลยแต่ จริงๆ2อย่างก็เล่นได้แล้วแค่คาคิกับบาคุกันใน turn 2ก็เก่งแล้ว
เอเนจีขึ้นมาประมาณ แบบเหมือนขาดอ่ะเหมือนคู่ขาด
นี่เราเล่นกันเร็วมากเลยเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ถึง5 นาที
ตอนนี้
ตัดการ์ดยังนานกว่าเลย เอาใหม่3
เล็กกว่าแน่นอน
2อ่ะ
สอง
เล่นก่อน
รอ
2 3 4
1 2 3 4 5 6 7 8เอาซิ มันเป็นอะไรกับ Energy เนี่ย
ทุกมึงไม่ได้เด็กไหนก็มีปัญหา
เด็กที่เราก็คุยไม่ขึ้นมาเริ่มก่อน เหมือนเดิมปะเนี่ย เหมือนเดิมปะเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้
ติดจี้สิ ได้ตีก่อนด้วยแล้วไม่รีทีฟรี
เฮ้ย
เฮ้ยแต่มันต้องใช้
มันห้ามหนีนี่
เวลาติดนี่หว่า
เฮ้ยแต่มันห้ามหนี
เรื่องของเฮ้ย
มันตีไม่ได้ <laughs> เธอแรก
อุตตาบอลเว้ย
เฮ้ยมันหาว่ะโอ้โหแม่งทิ้งทั้งล่างเลย
ไปเลย ทิ้งแม่งเลยเสิร์ชไปดิลูกันอ่ะแหละ
แม่งเอาทิ้งทั้งล่าง เขาเรียกว่าทิ้งโปเกมอนที่ไม่จำเป็นออกไปใช่ไหม
ใช่
ปล่อยเข้าป่าปล่อยคืนสู่ป่า
ไม่มีรังต้นด้วยแหละ มีรังต้นก็เสิร์ชมาให้อยู่
สะจริงๆ
ผ่านละ
เป็นจั่ว ลงนี่ลงนี่ ติวจีติวจี
อืม
1 3 4 5 6 7ไม่มีไม่มี ติวจีอีกที1 2 3 4 5 6 7
เนี่ยอยากได้ลิเลีย สุดๆจริงๆถ้าลิเลียมานะ
จะตีเลยฮะ
เออ ติดไม่ได้แล้วนะ
ดูแล้วติดก็บ้าแล้ว
ว้ายตีไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่มันบอกว่ามันหนีไม่ได้นี่ว่ะ ไอ้ท่าสองทำอะไรได้
หนีไม่ได้อะไรไม่ได้ใช้ท่าต่อสู้
ไม่หมายถึงว่าท่าหนึ่งมันตีมันบอกหนีไม่ได้ใช่ไหมล่ะท่าสองมันทำอะไรได้
เตะหนักหน่วง
<laughs> ไม่ต้องอ่านชื่อท่าก็ได้
แป๊บนึง ดึง
Heavy Kick เหรอ
ทอยเหรียญรอบหนึ่งถ้าออกก้อยการโจมตีมันตีไม่ได้ถ้าออกก้อยก็ ไม่
เอาก้อยเฟล
ก็เฟลประมาณนั้น
เอาหัวไม่เฟลนะ
ออกหัวก็ได้ตี30
โอเค มันบอกกูหนีไม่ได้
พี่ก็รีทีทไปก็ได้
กูไม่หนีสู้แม่ง
ตีได้ปะล่ะโธ่ ไปสรุปว่ายัดคาคีไว้ก่อน <laughs> ยัดคาคีจบเลย
กูหาตัวก่อน กูหาแม่งตัวก่อน
เฮ้ย
กูมีหลายตัว
หน้ามันเหมือนอะไรวะกัปปะไหม
กระปะไฟ กลับปะไม่กลับ
ทำไมกัปปะต้องเป็นไฟวะกัปปะมันต้องเป็นน้ำสิ
กระปะน้ำมันมีไปแล้ว จบ
ตัวอะไรวะ
ไอตัวที่เป็นพืชน้ำที่เป็นดอกบัว
อ๋อไอ้นั่นกัปปะเหรอ
หน้าเป็นกระปะกระปะน้ำ
อีโว
เย็ด
กัดขย้ำไปเลย30
30โดน
ดิจี้ไปด้วย
ที่หลุดอะตรงเสียใจจริง
สรุปใส่คาคิมา
เขา
ติดไม่ทัน
จบเนาะใจจั่ว
จบแล้ว
คู่คุยจั่วสอง หนึ่ง
เย็ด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 
สองเก็บจี้ เก็บไปเดียวกดไปเดียวกูเก็บ
มาดิมาดิ เสียดายรอบที่นั้นไม่ได้นั่น ไม่ได้ทิ้งจี้เลย
ไม่มันไม่มีทิ้ง
อ๋อเอาเสิร์ช2รอบไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้นมารอบเดียว มันไม่มีทิ้งมีทิ้งกูทิ้งไปแล้วจบ
อะไรอยู่วะนี่
เย็ด กด160แน่กูตายเนี่ย
160เลยมันตี120
อ๋อเหรอกูลืม
กัดขยำก็ขี้เกียจกัดแล้วอ่ะก็แบบ ตีปุ๊บ ใช้ GX ก็ดิด2ลูก ดิดกูเนี่ยแหละ
แล้วแต่
ดิดกูเนี่ย2ลูก Excel ล็อกไป120
120ก็จะเป็น150
อ่าฮะ ที่ตำแหน่งทีมการ์ดกับโปเกมอนนี่
จบเนาะ
ใช่
เทิร์นจั่ว
เนี่ยตอนนะเนี่ยตัวเดียวเนี่ยพี่สู้ไม่ได้เหรอไม่ได้เลยจริง สำหรับ
หาขี้ไอ้สัตว์ เลือดมันเท่าไหร่
200
2 3มี6 G เสียบร้อยเลยสัตว์
ดิโอ้ตีไม่ตายหรอก
จบมันมาครับจบ ไอ้เหี้ย200หน้าเอาไอ้เกาไก่นะตีปังร้อยลูกเสาไอ้เหี้ย
ที่เปิด7ใช่ไหม
เบอร์7
13 เม็ด ไปรับเด็ก
เหมือนกูเลย มาส่งเดียวกัน
Excel ล็อก120
ได้ จบเนาะ มันกด GX มา200กูก็ขี้อยู่ดิ
ก็มาดิ
ปัญหาคือมันกด GX ได้ไง กดปุ๊บกูตายเลยไงไม่ใช่ว่ามึงตายกูอะตาย
เอาไง เลื่อนขึ้นมาเด้โอ้
ตีตัวนี้มันก็ตาย แม่งติดท่า GX แม่งเนี่ย จบ
เห่าเห่า
แม่มันไม่ขึ้นนะตีแม่งตายตอนอีวังโคเหมือน
เอ็กเซลล็อก
คิดเหมือนไอ้นี่ก็จบแล้ว จบเนาะ
อืม
จัว
ไม่ขึ้นจริงๆนะเนี่ย
กูก็ไม่ขึ้นไอ้นี่
มอนลองอ่ะไม่ขึ้นเลย
มอนลองก็มึงทิ้งไปเมื่อกี้
ร่างแรกหมายถึงร่างต้นสิร่างต้นเนี่ยไม่ขึ้นเลยจั่วมันเนี่ย
ไอ้ที่ยังไงก็ต้องตีป่าวะ มันแพ้ท่าที่อะไร แพ้พืชน่าเกลียดที่ไหน
ก็มันธาตุหินน่ะ
มันเป็นหินเหรอ
ตัวเนี้ยตัวหินธาตุหิน
160 160
ว้ายไม่ตายเหลือ40ว่ะ
กูตายแล้วไอ้เหี้ย กด GX มามันก็กูว่าตายแล้ว
อ่า กุดว่าใช้ไม่ได้
ได้ ใครบอกใช้กุนมาไม่ได้มันไม่มีผลเฉยๆ
เออก็ไม่มีผล กูใช้กู้พลังงานทำไมวะ
พลังงานออกมามันทั้งเกมมีแค่เนี้ย
ติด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 โอ้ เจ๊ก
ไปเก็บเด็ก
ดิสสองดิสสองเออประมาณนั้นนะ
ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคก็จบเท่านี้นะจริงๆก็อยู่ที่โอกาสแหละนะครับไอเด็กนี้มันตีเสียข้อเสียแม่งเดียวแม่งตีไม่ขึ้น200 แล้วชุดหน้าอะไรนะไอที่มันบอกว่า
อืม
GX บวก30ป่ะ
อะไรวะ
ที่มันเป็น item อะ
ตัวอะไร
item ที่มันบอกว่า G ตี GX บวก30อะไรนะ
ชอยแบนแค่20เองเออ 20
20แค่ 20 ก็ยังดีมันก็ยังแบบว่า ติด Choice Band แล้วก็อะไรนะปลาคุคุยใช่ป่ะล่ะแล้วก็รวมท่ามันก็ทำได้160เหมือน200แล้ว ตอนนี้ยังเบาบางกันอยู่ทั้งคู่ นะโอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับชอบกดไลค์ตามกด Subscribe ฝากเพจเราด้วย TRAP Channel Official วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ